สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชตแฟมิลี่ค่ะป้าบัวบ้านสวนพาเข้าซูเปอร์มาร์เก็ต บ้านสวนของป้าบัวค่ะ ซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีผักมีปลาเนาะเนี่ยค่ะ อันนี้ เป็นหอมแบ่งที่ป้ามาปลูกทิ้งไว้ค่ะเนี่ยค่ะ ไม่ได้รดน้ำหรอก ก็รอเทวดารดให้ค่ะเนี่ยค่ะ เป็นหอมแบ่ง เนี่ยค่ะ ป้าก็ปลูกขยายไปเรื่อยๆ เมื่อมีกระถางหรือมีดินค่ะ ป้าก็ และต้นแม่พันธุ์มันแก่ป้าก็ถอนมาปลูก เรื่อยๆค่ะเนี่ยค่ะ เพื่อจะไม่ให้มันสูญพันธุ์และเราก็จะได้มีกินเรื่อยๆตลอดทั้งปีค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เริ่มแล้วค่ะเนี่ยค่ะ เริ่มถอดใบแตกใบแล้ว ซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีผักมีปลาเนาะอันนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นปลากินพืชค่ะ เป็นปลานิลปลาในปลาทับทิมค่ะกำลังจะโตค่ะ เริ่มจะโต ก็อาหารที่ให้ก็มี พวกหยวกพวกผักพวกข้าวสุก ใช้เครื่องปั่นค่ะ ปั่นรวมกันแล้วก็มาโยนให้กินเพราะว่าเราให้เป็ดให้หมูให้ไก่กิน แล้วก็แบ่งมาให้ปลาบ้างค่ะ แบ่งมาให้ปลาปลาเป็นปลากินพืชเขาก็กินหมดค่ะ ค่ะ ไปค่ะ ไปดู พืชผักที่ป้าบัวปลูกไว้ อันนี้ก็เป็นผักเป็ดญี่ปุ่นค่ะ ป้าก็มาเหน็บๆไว้ค่ะ ก็ไม่ได้รดน้ำหรอกก็รอเทวดานี่แหละมารดให้ อันนี้คือคะน้าชายาค่ะเนี่ยค่ะ มาเหน็บๆไว้ค่ะ มาค่ะ อันนี้อีก วงล้อนึงค่ะเนี่ยค่ะ ป้าก็มา ใส่ปุ๋ยคอกค่ะ เป็นขี้เป็ดเนาะเป็นขี้เป็ดใส่แล้วก็ฝนตกลงมา ช่วงนี้มันก็ฝนตกอยู่แล้ว ถ้าช่วงไหนฝนไม่ตกเลย คือหยุดไปก็ต้อง ใช้นะคะ ตักตรงเนี้ยป้าก็จะให้ลุงเขาทำกระบอกใส่ไม้เนาะตักรถเอา ค่ะ มาดูพืชผักที่ป้าบัวเก็บแล้วเนี่ยค่ะ ก็มีมะเขือ เปราะค่ะ อันนี้เป็นมะเขือเปราะม่วงค่ะเนี่ยเนี่ยค่ะ แล้วก็อันนี้กระเจี๊ยบแก่ป้าจะไปไว้ทำพันธุ์ อันนี้ใบมะกอกค่ะ อันนี้คือกระเจี๊ยบอ่อนค่ะ อันนี้อีตูค่ะ ป้าตัดไปเพื่อจะไปปักชำที่บ้านค่ะ อันนี้หอมค่ะ หอม มัน เริ่มกอใหญ่แล้วป้าจะไปปลูกที่บ้านค่ะ เนี่ยค่ะ บ้านก็ปลูกสวนก็ปลูกค่ะ เนี่ยค่ะ คือ พืชผักที่ป้าเก็บเนาะเนี่ยค่ะ หอมแบ่งก็ถ้ากินนี่ป้าก็จะถอนไปแบบนี้ล้างแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ก็อยู่ได้ สามสี่ วันค่ะ กว่าก่อนที่เขาจะเหลืองเนาะ สามสี่ วันมันก็หมดพอดีค่ะเนี่ยค่ะ ประมาณนี้เนาะพืชผักสวนครัวของป้า นี่คะน้าชายาอีกเช่นเคยค่ะ อันนี้ก็เป็นหอมแบ่งที่ป้า ปลูกไว้ค่ะเนี่ยค่ะ ดินที่มาปลูกก็เป็นดิน อ่า เนี่ยค่ะเป็น ดินจาก คอกเป็ดนะคะล้าวเป็ดล้าวไก่มันจะมีดินด้วยแล้วก็มีขี้เป็ด ด้วยแล้วก็มีแกบด้วยค่ะแล้วก็ดินซื้อป้าก็ซื้อดินเป็นถุงมาลงหนึ่งถุงแล้วก็ฟางค่ะฟางลงค่ะเนี่ยก็ฟางยุบลงไปแล้วก็ดินเสริมดินไปปลูกหอมคือว่าอย่าปลูกลึกเพราะว่าเราต้องพรวนดินใส่ดินเรื่อยใส่ปุ๋ยเรื่อยค่ะ ถ้าใส่เยอะทีเดียวมันจะแน่นค่ะ มาค่ะ เนี่ยค่ะ มะเขือก็กำลังจะงามกำลังจะติดลูกค่ะเนี่ยค่ะ มะเขือเมื่อเราปลูกไม่เยอะค่ะเราเข้ามา เด็ดใบเลยค่ะ เด็ดใบของเขาเลย เพื่อให้มี ไปเลี้ยงลูกเลี้ยง ดอกของเขาเนาะมันจะได้โป่งๆเพี้ย แมลงตัวหนอนเราก็จะได้เห็นตัวหนอนด้วย เนี่ยค่ะ มะเขือเปราะม่วงเริ่มจะติดลูกละ ป้าก็ไม่ได้ปลูกเยอะแล้วค่ะปลูกพอได้กินเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นพริกเนาะเนี่ยค่ะพริก กระเจี๊ยบ ต้นมะกอกค่ะ นี่แหละ ซุปเปอร์มาร์เก็ตของป้าเนี่ยค่ะ ต้นมะละกอ มะละกอแขกดำเจอภาวะแล้งก็กลายเป็นมะละกอเตี้ยไปแล้วค่ะ เป็นมะละกอเตี้ยเนี่ยค่ะ เราย้อนอดีตย้อนสมัยโบราณค่ะปลูกพริกปลูกมะเขือปลูกมะละกอตาม คันค่ะคันสะคันหัวไร่ไปนา ปลูกไว้เพื่อ บริโภคในครัวเรือนของเรา ประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะ ผักก็แพงมากมะเขือนี่โลสามสิบบาทค่ะ เมื่อบางช่วงที่มันแพงเนี่ยโลละหกเจ็ดสิบบาท ค่ะแต่ตอนนี้โลละสามสิบค่ะมะเขือก็โลสามสิบ หลายอย่างก็หลายสิบก็เป็นร้อยสองร้อยเหมือนกันค่ะ เป็นร้อยสองร้อยเหมือนกันหลายอย่างหลายสิบค่ะ มันซื้อทุกอย่างค่ะ ซื้อทุกอย่างเราต้องซื้อต้องใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่าง โอ้อันนี้ต้นมะอึก นะคะต้นมะอึกอันนี้มะอึกไม่มีโขไม่มีหนามค่ะนี่มะอึกไม่มีหนาม ค่ะ หญ้าก็รกนิดนึง เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นกระเจี๊ยบที่ป้าปลูกนะคะก็เก็บกินได้เยอะเก็บกินนานแล้วค่ะ ก็ต้นแม่ของเขาก็ทยอยตัดค่ะก็ให้แขนงเขาโตและเป็นลูก ถ้าแขนงโตเป็นลูกนี่ก็จะเป็นลูกเล็กค่ะ ลูกก็จะไม่ยาว ไม่ยาวก็ไม่เป็นไรเนาะ ไม่เป็นไรเนี่ยค่ะงาม เพราะว่าฝนมันตกเนาะฝนยังตกอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ ซูเปอร์มาร์เก็ตส่วนตัวของป้าบัวหอมก็เนี่ยค่ะ อันนี้รุ่นกลางรุ่นแรกนี่กินเกือบหมดแล้ว รุ่นแรกที่ป้าปลูกก็ถอนปลูกบ้างถอนกินบ้างจะหมดแล้วอันนี้เป็นรุ่นรุ่นกลางค่ะรุ่นที่สอง รุ่นที่สองที่ป้าปลูกไอ้ที่ว่าสามวงล้อนู่นเป็นรุ่นที่สามค่ะ อันนี้ก็เป็นอีตูค่ะอีตูของป้าที่ป้าตัดไปนั่นแหละป้าจะไปปักชำที่บ้าน นะคะ เราเดินน่ะเราดูอะไรแปลกๆนะก็เด็ดเนาะเด็ดทิ้ง เป็นดอกเป็นอะไรเราก็เด็ดทิ้งค่ะเด็ดทิ้งอย่าให้เขาเป็นดอกถ้าเป็นดอกนี่มันก็ จะไม่เจริญเติบโตให้เรา ค่ะเจอหนอนเจอเพี้ยเจออะไรเด็ดหักทิ้งเลยค่ะ เพื่อยืดอายุการ ตายของเขาเนาะยืดอายุการตายของเขา เขาจะได้อยู่กับเรา นานๆหน่อยนะคะอีตู่นี่มันจะอายุสั้นกว่า กะเพราโหระพาค่ะ เนี่ยค่ะเป็นมะเขือมะเขือพวง พริกอีตูหอมต้นหอมค่ะ ของอยู่ของกิน คันสะ ซุปเปอร์มาร์เก็ต ค่ะ มะละกอก็เริ่มติดดอกแล้วอีกหน่อยก็จะเป็นลูกค่ะพริกก็เริ่มติดดอกมะเขือก็เริ่มติดดอกค่ะเนี่ยค่ะ ก็ป้าก็ขอจบคลิปนะคะขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องที่แวะเข้ามารับชมและเข้ามาให้กำลังใจ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆพี่น้องทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ ป้ามาเอาตะกร้าก่อนแล้วก็จะได้พามินจูกลับบ้านมินจูก็ไม่สบาย ค่ะ